สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกากับการชนนิการสุพิทยาพรกันสักครู่นะคะ คณะสงฆ์และประชาชนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งของจำเป็นบริจาคช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เมืองมันทะเล บริเวณที่ทำการชุมชนบ้านใหม่สามัคคี พื้นที่หมู่ 1 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด มีประชาชนชาวไทยและชาวเมียนมา ในอำเภอแม่สอดนำเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค และสิ่งของจำเป็นร่วมบริจาคช่วยเหลือชาวเมียนมา ที่ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวในเมืองมันทะเล โดยส่งมอบผ่านหลวงพ่อปราโมทหรือหลวงพ่อตาลอ่อง จากเมืองย่างกุ้งหลวงพ่อปราโมทเปิดเผยว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และอีกจำนวนไม่น้อยที่กลายเป็นผู้ไร้บ้าน เนื่องจากอาคารบ้านเรือนถล่มพังเสียหายทำให้ไม่เหลือทรัพย์สินติดตัว สิ่งของที่ชาวไทยร่วมกันบริจาคในครั้งนี้ จะเร่งลำเลียงจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังเมืองมันทะเล ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา 2-3 วัน เพื่อส่งถึงมือผู้ประสบภัย กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าวันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมทั้งดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพชร
กลับมาพบกับทันข่าวช่วงต่อไปในเวลา 14 นาฬิกาสวัสดีค่ะ